เจริญธรรมพุทธบริษัททั้งหลายเนาะ วันนี้ก็เป็นวันโกน โกนผมเอง พระเราต้องช่วยตัวเองเป็น ถ้าเราไม่ช่วยตัวเองเป็นมันก็ไม่ได้ พระต้องเป็นผู้นำตัวเองให้พ้นจากโลภโกรธหลง ราคะโทสะโมหะนี่ ถ้าเราไม่ช่วยตนเองใครจะช่วย พระส่วนมากจะเป็นผู้ที่ปฏิบัติดีมีอยู่ ปฏิบัติที่ไม่ดีก็มี เพราะว่ามันมีทั้งดีทั้งไม่ดี ไม่ว่าวงการไหน พุทธศาสนา อุบาสกอุบาสิกามันก็เหมือนกัน สามเณรก็เหมือนกัน มีทั้งพระดีเณรดี ฉะนั้นการประพฤติปฏิบัติเราพยายามทำตัวเองให้มันมีคุณค่าทางจิตใจ มีบุญกุศล มีบารมีเนี่ย พอเราต่างคนต่างมีปมเหมือนกัน ปม บางคนก็เป็นคนพูดหยาบ พระอาจารย์เนี่ยเป็นคนพูดหยาบ ไม่ค่อยพูดเพราะเท่าไหร่ ในวงตระกูลสี่คนมีพระอาจารย์เนี่ย พูดไม่ค่อยเพราะเท่าไหร่ แต่ส่วนมากจะเป็นคนหลบๆ ไม่ค่อยอยากอยู่ในเบื้องหน้าเท่าไหร่ ไม่อยากไปมีครอบครัว ไม่อยากไปเผชิญกับอะไร เพราะเราเห็นความทุกข์ เห็นความทุกข์ เห็นความลำบาก บางสิ่งบางอย่างมันก็เป็นการฝึกหัดเราเนี่ย เพราะเรามีสื่อ มันแล้วก็ใช้สื่อให้เป็นประโยชน์แก่ตัวเองแต่ผู้อื่น ไม่ใช่อยากดังอยากอะไร แต่เราอยากดัดนิสัยจากคนที่ไม่กลัวก็เป็นคนที่กล้า คนพูดไม่เพราะก็พูดเพราะขึ้นนิดหน่อย แต่เราก็ต้องพูดให้มันถูกต้อง ถูกจริง ถูกตรง ถูกตาม ไม่ได้พูดเล่น พูดหัว พูดส่อเสียด พูดเพ้อเจ้อ พูดคำหยาบ ไม่ได้พูดผิดมุสาวาท ฉะนั้นการประพฤติปฏิบัติของเราก็ต้องช่วยตัวเองเป็นหลักเนี่ย พระเป็นผู้ที่นำ หลวงพ่อใหญ่ หลวงพ่อกันหา ท่านก็ให้เรานำสวดมนต์ บทไหนที่มันสวดมนต์แล้วคนสงบระงับได้ พาโยมสวดมนต์ พาโยมนั่งสมาธิ เทศน์ให้ฟัง ทำให้ดูอยู่ให้เห็น เนี่ยเป็นกิจหน้าที่ที่ท่านตั้งใจปรารถนา ไปคือว่ารับภาระครูบาอาจารย์มา ถึงเราไม่อยากทำ เราก็ต้องทำ เพราะเป็นภารกิจหน้าที่ของเราที่ต้องทำ มันจะอยู่ย่ำต๊อกอยู่ที่เดียวไม่ได้ เราก็ต้องพัฒนาให้ตัวเองมันมีความกล้า มีความเพียรพยายามบากบั่นขวนขวายไว้ เพราะว่าใครก็ไม่อยากอยู่จุดนี้ แต่ว่าความแก่ ความเจ็บ ความตายมันใกล้มาทุกวันทุกวัน เราท่านทั้งหลายเหมือนกัน ไม่อยากได้ฟังธรรมะ ก็อยากเพลิดเพลินในสิ่งต่างๆ แต่สังขารไม่อำนวย มันก็ต้องเข้ามาหาธรรมะ หาสิ่งที่เป็นสาระเป็นประโยชน์แก่จิตใจเนี่ย แต่บางคนก็ออกมายังมีโอกาสได้เข้ามาก็ยังดี บางคนนั้นหลง แก่เฒ่ายังหลงอยู่ หลงติด หลงเพลิดเพลิน หลงความมึนเมา มันก็แย่ ฉะนั้นเราพยายามอย่าหลง หลงโลกหลงในสิ่งต่างๆ พยายามเห็นโทษเห็นภัยในวัฏสงสาร เห็นโทษเห็นภัยในการเวียนว่ายตายเกิด ถ้าเราไม่เห็นโทษเห็นภัยมันก็ประมาท ประมาทในชีวิต ประมาทในการใช้ชีวิต เป็นทางแห่งความตาย คนประมาทเหมือนตายแล้ว ตายจากคุณงามความดี ตายจากบุญจากกุศล จากการบำเพ็ญบารมีเนี่ย ไม่ชอบฟังธรรม ไม่ชอบให้ทาน รักษาศีล เจริญสมาธิภาวนา ถ้าเราอยู่ทางโลกอาจจะเป็นเหมือนเขาก็ได้ แต่เราเป็นผู้ที่เบื่อหน่ายในทางโลก พ่อก็พาเข้าวัดเข้าวาตั้งแต่เล็ก โยมแม่ก็พาเข้าวัดเข้าวาตั้งแต่เล็ก เห็นว่าวัดวาศาสนาเป็นของที่ต้องสืบต่อกัน ถ้าไม่มีการสืบต่อมันก็จะหมด รุ่นเราก็จะหมดไป พี่ชายก็บวชเณร แต่ไม่ได้บวชพระ บวชเณรไม่กี่ปี บวชเรียน เรียนสึกไปก็ไม่ได้เรียนบวชเป็นพระ พี่น้องชายก็ยังไม่ได้บวชเป็นเณรเป็นพระเลย ก็สภาพตามสภาพ คนเหนือเราส่วนมากจะไม่ค่อยบวชกัน ชอบอยู่แบบสบายๆ ไม่ค่อยสนใจพระพุทธศาสนา ไม่เหมือนภาคกลาง ภาคอีสานเขาต้องอายุ 20 ปีต้องบวช แต่ทางเหนือแล้วแต่ ส่วนมากก็บวชเณร บวชเพราะฐานะยากจน ตามเหตุตามปัจจัยไป เพราะการบวชเนี่ยเป็นสิ่งที่ยาก บวชแล้วอยู่เรื่อยๆ ก็ยากอีก อยู่ถูกต้องตามพระธรรมพระวินัย ไม่ผิดศีลผิดธรรมมากเกินไปนี่ก็ยาก แต่ยากที่สุดคือการเข้าถึงโสดาบัน สกทาคา อนาคา อรหันต์นี่ยากเป็นลำดับ การบวชตลอดชีวิต บวชจนตายคาผ้าเหลืองนี่ก็ยาก วงศ์ตระกูลเราก็ไม่มี พระอาจารย์ก็ไม่ค่อยมี มีลุงหนานเจิมก็มาบวช บวชแล้วป่วย ก็สึกออกไป เป็นฆราวาส ไม่ได้ตายคาผ้าเหลือง ก็นั้นก็ถือว่าเสีย บวชมาหลายปี เวลาเจ็บป่วยมาก็ไม่ได้ตายในผ้าเหลือง ก็ตายในเพศฆราวาส มันก็ไม่คุ้มค่า ฉะนั้นการบวชเป็นสิ่งที่ยาก บวชแล้วไปพฤติปฏิบัติตามพระธรรมวินัยต้องสมควรแก่ธรรม ปฏิบัติดี ปฏิบัติตรง ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมออกจากทุกข์ ปฏิบัติสมควรนี่ เราต้องประพฤติปฏิบัติ ไม่ว่าญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย อุบาสกอุบาสิกา สามเณร พระภิกษุก็ตาม ถ้าเราไม่มีศีล ไม่มีธรรม มันก็ไม่เห็น ไม่เห็นพระพุทธเจ้า ไม่เห็นพระธรรม ไม่เห็นพระอริยสงฆ์ ฉะนั้นการบวชประพฤติปฏิบัติเพื่อสละโลกเข้าไปหาสู่ทางธรรม สละโลกแล้ว แต่ว่าโลกเราก็ต้องยังใช้อยู่ ยังกิน ยังบริโภคอยู่ เราต้องใช้จ่ายเหมือนกันบางครั้งบางที เพื่อเอาทรัพย์ของญาติพี่น้องมาต่อบุญกุศล ไม่ให้สูญสิ้นไปในวงศ์ตระกูล บางทีให้เขาไปแล้วมันก็ขาด ขาดไปเลยไม่ได้เอาต่อบุญต่อกุศล ให้ความโลภความโกรธความหลงมันก็โลภโกรธหลงไปเรื่อยๆ สมบัติเราก็แบ่งเป็นสี่ส่วนไปตามเหตุตามปัจจัย พอสมบัติทางโลกเราก็ต้องกินยังถ่าย ถ้าไม่มีปัจจัยไม่มีอะไร ไม่มีใครมาดูแล ต้องลำบาก หารถก็ไม่ได้ จะไปหาหมอก็ไม่ได้ ไม่มีเงินทอง ไม่มีปัจจัย ไม่มีญาติโยมอะไร ฉะนั้นพระก็มีก็ต้องใช้เป็นประโยชน์ ให้เป็นประโยชน์สูงสุดนะ สุดๆในการประพฤติปฏิบัติ ไม่ใช่มีเงินเพื่อจะไปซื้อบ้านซื้ออะไรให้แบบพระทางเหนือทางมหาทางอะไร ไปให้ญาติพี่น้องให้อะไร อันนั้นถือว่าผิดพระธรรมวินัย แต่ว่าเราอนุเคราะห์ตามที่เราอนุเคราะห์ได้ แต่ถ้าเราให้ธรรมะ ให้ธรรมะเป็นทานจะดีกว่า ให้อริยทรัพย์ภายใน ศรัทธา ศีล หิริ โอตตัปปะ พาหุสัจจะ จาคะ ปัญญา ให้อริยทรัพย์ภายใน ให้แก่หมู่ญาติทางสายเลือดของเราก็ตาม ญาติทางประพฤติปฏิบัติก็ตาม ญาติที่ให้ทานรักษาศีล ให้อริยทรัพย์ภายใน มันจะเป็นสิ่งที่มีคุณค่าแก่ภายในจิตใจนะ ต่อภพต่อชาติ เกิดชาติหน้าฉันใดก็ได้เกิดเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกกันอีก ได้สร้างสมสั่งสมบุญญาบารมีเพื่อความหลุดพ้น เพื่อการไม่เวียนว่ายตายเกิดในกามภพ รูปภพ อรูปภพนั่นเอง ถ้าเรายังเวียนว่ายตายเกิดในกามภพ รูปภพ มันก็ออกไม่ได้ ฉะนั้นเราพยายามสร้างบารมี 10 ให้มันเต็มที่เนี่ย ทาน ศีล เนกขัมมะ ปัญญา วิริยะ ขันติ สัจจะอธิษฐาน เมตตา อุเบกขา ในบารมี 10 ให้เต็มที่เต็มใจ ถ้าเราไม่บำเพ็ญ เราก็รอให้ใครบำเพ็ญให้ลูกหลานทำให้ไม่ได้ เราต้องทำเอง แม่ก็ต้องทำเอง ลูกก็ต้องทำเอง ปู่ย่าตายายก็ต้องทำเอง พุทธบริษัทต้องทำเอง พุทธเจ้าก็ตรัสบอกไว้ ตถาคตเป็นแค่ผู้บอกผู้สอนเท่านั้น เธอจะทำไม่ทำก็เรื่องของเธอนะ เพราะการเวียนว่ายตายเกิด การสั่งสมนะ ถ้าเธอก็สั่งสมมาเอง เธอก็ทำมาเอง ท่านต้องแก้เอง รู้จักผูกต้องรู้จักแก้ ถ้าไม่รู้จักผูกจะไป รู้จักผูกต้องรู้จักแก้เอง ถ้าผูกแล้วแก้ไม่เป็นก็ไม่ใช่นะ ชีวิตคนเราก็เหมือนกัน ผูกในกิเลสตัณหามานะทิฏฐิ ผูกในโลก เราต้องแก้โลกให้ได้ ถ้าแก้ไม่ได้ก็จมอยู่ในโลก หาศีล หาธรรม หากรรมฐาน หาคุณงามความดี เกิดมาก็ตายเปล่า ไม่ได้อะไร พยายามเปลี่ยนจากปุถุชนนะ ปุถุชนที่มีกิเลสหนาปัญญาหยาบ ให้เป็นพระอริยชน เป็นพระอริยเจ้า เป็นอริยชน ชนที่หมดราคะโทสะโมหะเนี่ย ทำตัวเองให้มันสูงขึ้นยิ่งๆขึ้นไป สิ่งที่ดีสิ่งที่ไม่ดีเราก็รู้นะ อยู่ที่ลงมือการประพฤติการปฏิบัติลงมือกระทำ ทางกายกรรม3วจีกรรม4มโนกรรม3นี่เอง ถ้าเราลงมือทำเราก็ไม่ยาก ยากที่ไม่ลงมือทำ ยากที่ว่าจะ แต่ก็ไม่ทำสักทีจะทำจะทำก็ไม่ทำ นั้นฉะนั้นเราพยายาม เริ่มทำแต่ตอนที่เรายังมีลมหายใจ ยังไม่มีทุกขเวทนาก็พยายามรักษาศีลเจริญสมาธิภาวนา ฟังเทศน์ฟังธรรมประพฤติปฏิบัติทางกายวาจาใจเนี่ย เราจะเอาบุญต่อบุญเอาบุญที่เราได้กระทำนี่แผ่ให้บิดามารดาหมู่ญาติทั้งหลายเราต้องมีพ่อแม่ทุกคน พ่อแม่ที่ล้มหายตายจากพ่อที่แม่ที่ ยังไม่ล้มหายตายจากยังอยู่นี่ก็แผ่บุญให้เขาเขาก็ได้ พ่อที่ตายจากไปแล้วก็ได้เยอะ เพราะว่าถึงท่านมาเกิดท่านก็ยังเกิดในที่ดี ในบุญกุศลที่เราได้เกื้อกูลกัน เพราะว่ากรรมพันธุ์เราเป็นสายพันธุ์แห่งการสร้างบุญบายาบารมีต้องทำให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ถ้าเราไม่ทำยิ่งขึ้นไปมันก็แค่นั้น กินธาตุดินน้ำลมไฟไปไหนก็ไปไม่ไกล เหมือนไส้เดือนนะกินขี้ดินแล้วก็ขี้ไว้บนขี้ดิน มันก็กลัวดินหมดเนี่ย ความกลัวของสัตว์เดรัจฉานกลัว ความกลัว ความหลง กลัวดินจะหมด จากโลกกินกลัวหมดกินเสร็จก็ขี้มาข้างบน นั่นนะไม่ต้องกลัวว่าโลกเขาจะอยู่ยังไง บ้านจะอยู่ยังไงลูกหลานเขาจะอยู่ยังไง ไม่ต้องกลัวละคนเราต่างมีภาระมามีหน้าที่ทุกคน ไม่มีใครเลยไม่มีภาระหน้าที่ใครจะสลัดมากสลัดน้อยแค่นั้น เพราะการประพฤติปฏิบัติของเราถ้าจิตใจเราไม่เด็ดเดี่ยวไม่จิตใจไม่เด็ดขาด ยากนี่จะออกได้ เหมือนหลวงตามหาบัวนะ ท่านบวชให้โยมแม่ ท่านก็มีความรัก ความชอบพอกับลูกพี่ลูกน้องของท่านอยู่ ท่านก็มีความผูกพันจาก แต่งงาน แม่ก็บอกว่าอยากพึ่งไอ้บัวเนี่ยมาบวชให้เราอยากพึ่งบุญชายพระเหลืองมันให้มันดึงให้เราขึ้นสวรรค์ หลวงตามหาบัวท่านก็เป็นหนุ่มท่านว่า แม่ให้บวชได้นะเวลาให้สึกนี่ไม่ต้องมายุ่งยากกับเรานะ เราบวชให้บวชได้แต่แม่ว่าจะบวชตอนเช้าก็ได้สึกตอนเย็นก็ได้ แม่ของหลวงตามหาบัว แต่ท่านเด็ดขาดนะท่านจะสึกนี้ห้ามมายุ่งยากกับเรานะบวชได้แต่ห้ามเรื่องสึกนี่ห้ามมายุ่งกับเราเลย ท่านจนบวชได้เป็นพระอรหันต์ช่วยประเทศไทยช่วยโลกช่วยศาสนาพุทธให้ตั้งมั่นในประเทศไทย เนี่ยท่านเพราะการบวชความดื้อรั้นของท่านดื้อรั้นในสิ่งที่เป็นประโยชน์ ดื้อรั้นในสิ่งที่เป็นคุณค่าของพุทธศาสนาดึงค่าแห่งคุณงามความดีของวงตระกูล น้องสาวท่านก็ได้ประพฤติปฏิบัติได้บรรลุธรรม แม่ของท่านก็ได้เสียชีวิตได้พามาบวชชีบวชพราหมณ์อยู่ในวัดจนเสียชีวิตในวัด แม่เนี่ยแม่หลวงตามหาบัว นั่นแม่เป็นผู้ที่ ให้ทุกอย่าง ให้ชีวิตให้ทุกอย่าง แต่ก็อาศัยลูกเนี่ย อาศัยลูกที่ได้บวชได้ประพฤติปฏิบัติธรรมเป็นมหาบัว ท่านจนได้บรรลุธรรม เป็นเวลาท่านทำน้ำมนต์ทำวันที่แม่เสียชีวิตนะ ทำบุญ ฉะนั้นเรามีพ่อมีแม่ เราพยายามทำพ่อแม่ให้เป็นผู้ที่มีบุญมีกุศลมีบารมี ให้ออกจากกามภพรูปภพให้ได้ เพราะการดื้อในสิ่งที่ดีก็เป็นคุณเป็นประโยชน์ของศาสนา ฉะนั้นการบวชการประพฤติปฏิบัตินี่เป็นสิ่งที่ยากอยู่คนทั่วไป น้อยคนที่จะเสียสละมาบวชมาประพฤติปฏิบัติได้ พระทุกวันก็เหลือน้อย คนที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมออกจากทุกข์ก็ไม่ค่อยมีนะ มีก็มีน้อย แต่เราต้องแสวงหาให้ได้ แสวงหาพระในจิตใจเนี่ย ให้พระเรามีราคะโทสะก็ให้มันหมดไปเบาบางไป สร้างพระในเกิดให้ขึ้นในจิตใจเนี่ย มีศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิ ปัญญาเนี่ย พละห้า อินทรีย์ห้า เรามีศรัทธาเราไม่ยากหรอกที่จะสละออกมาได้ เราต้องมา แล้วลูกจะอยู่ยังไง หลานจะอยู่ มันอยู่ได้หรอก เราไม่ใช่แกนกลางของโลกที่จะทำให้โลกไม่หมุน เราก็สามารถออกมาได้ ถ้าเราตายไปโลกมันก็ยังหมุนปกติ มันก็ยังมีปรับเปลี่ยนบ้าง มันจะยุ่งยากบางชั่ว บางครั้งบางคราว แต่มันก็ไม่ใช่แกนกลางของโลก เราก็เป็นผู้ที่เกิดเพื่อจาก ภพเพื่อพราก ฉะนั้นก่อนที่เราจะพรากสังขารจากโลกนี้ไป พยายามสร้างบุญสร้างกุศลสร้างบารมีให้มันเต็มที่เต็มใจ แผ่ส่วนบุญทุกวันให้หมู่ญาติพี่น้องของเรา ให้ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วนั้น เขาจะได้ส่วนบุญที่เราได้กระทำด้วยวาจาด้วยใจเนี่ย ทำมากก็ได้มาก ทำน้อยก็ได้น้อย ไม่ทำก็ไม่ได้ ฉะนั้นเราพยายามน้อมบุญกุศลที่เราได้กระทำได้บำเพ็ญเนี่ย แผ่ไปให้บิดามารดาหมู่ญาติของเรา ทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่และละโลกนี้ไปแล้ว หากท่านทั้งหลายเหล่านั้น มีความทุกข์ มีความลำบาก มีความเดือดร้อนอยู่ ก็ขอให้พ้นจากความทุกข์ ความลำบาก ความเดือดร้อนนั้น ถ้าหากมีความสุขดีอยู่แล้ว ก็ขอให้มีความสุขยิ่งๆ ขึ้นไปตลอดกาลนาน บุญกุศลที่เราท่านทั้งหลาย ได้พร้อมเพรียงกันมาสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญอ่อนน้อมถ่อมตน จงเป็นภวะเดชะเป็นปัจจัยให้เราทั้งหลาย ตั้งมั่นในบุญกุศลคุณงามความดี คิดสิ่งใดที่ถูกต้อง ถูกจริง ถูกตรง ถูกธรรม ขอสิ่งนั้นผลนั้นจงสำเร็จ จงเป็นผู้ได้มนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ ได้นิพพานสมบัติ ได้ซึ่งอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ